เจอแล้วครับ นี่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  นี่ นี่เห็นไหมและนี่ครับช่างณเดชน์เลือกไว้เซาะเอาไปตามล็อกเปลือก นี่ ขอดคกมาแล้วนะยาย สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนานา เอฟ ซี ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับพบกับผมช่างณเดชน์นะวันนี้ช่างณเดชน์พาออกทะเลนะครับ หากินริมชายฝั่งกันเนาะ ช่างณเดชน์มีอุปกรณ์ก็คือกระสอบนะครับเดี๋ยววันนี้ช่างณเดชน์จะพามาหาวัตถุดิบพื้นบ้านชนิดหนึ่งอยู่ตามแนวชายฝั่งเนี่ยครับเดี๋ยวตามไปดูกันว่าคืออะไรไปครับผม วันนี้มากับแม็กสองคนนะครับ วัตถุดิบที่เราหาเนี่ย เดี๋ยวมันจะอยู่แถวแถวอวนนี่แหละครับวันนี้เรามาวางอวนกัน <laughs> เจอแล้วครับ นี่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  นี่ เรียกว่าแมงกะพรุนถ้วย อ่ะเราจะเอาเนี่ยไปทำ วัตถุดิบไปทำเมนูกันครับเก็บ นี่เห็นไหม โอ้ตัวนี้โตครับ แมงกะพรุนถ้วย นี่ มาอีกแล้วครับน้องมาอีกแล้ว นี่ ไปไหนละปักไม่เจอนี่ครับ อ่า ปกติฤดูที่เขาเข้าชายฝั่งเนี่ยจะชุมมากนะ เลือกเอาสวิงมาตักหรือเลือกจับเอาเลยครับ และนี่ครับช่างณเดชน์เลือกไว้ เห็นไหมเต็มเลยครับตรงนี้ เลือกมาจากไอ้ ที่ ชาวบ้านเขาใส่กุ้งนะครับขึ้นมาพร้อมขยะเนี่ยแล้วมันมีแมงกะพรุนติดมาด้วย ทีนี้เขาไม่เอาครับเขาทิ้งแล้วช่างณเดชน์ก็เลยมาเลือกเลือกมาคัดคัดเอา ที่ช่างณเดชน์พาไปจับในทะเลอ่ะได้สัก สามสี่ตัวนะที่มันติดอวนครับ ลอยมาแปะกับอวนแล้วก็จับเอานี่แต่ว่าชุดนี้ไม่ต้องไป จับให้เหนื่อยครับ เขาทิ้งแล้ว <laughs> เอาเลยเก็บใส่กระป๋อง ไม่ใช่กระป๋องเลยเก็บใส่กระสอบ นี่เท่านี้ก็ได้เป็นมื้อแล้วครับ ก็เราจะเอาไปเยอะหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเอาไปดองเนี่ยมันจะหดลงครับ มันจะ หดเพราะว่าแมงกะพรุนนี่มัน มันเหมือนวุ้นอ่ะมีน้ำเยอะครับ หากินง่ายๆครับไม่ต้อง ไปลำบาก เขาใส่ขึ้นมาให้แล้วเรามีหน้าที่เก็บอย่างเดียว อ่า นี่ เลือกเอาตัว เล็กตัวใหญ่แล้วแต่ตามชอบครับ นี่ เท่านี้ก็ได้แล้วนะเมื่อเราได้แมงกะพรุนมาเนี่ยเราก็กลับมาบ้านนะครับเอามาล้างให้สะอาดเนาะ นี่ ล้างทรายล้างอะไรออกให้ดีครับก็จะได้ เป็นแมงกะพรุนตัวใสๆแบบนี้นี่ อ่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราเอาจะเอามา ดองแบบโบราณเนาะดองแบบกระพุนดองพื้นบ้านนะครับ เป็น วิถีภูมิปัญญาการถนอมอาหารเนาะเดี๋ยวเราไปหา เครื่องดองกันครับพักกระพุนไว้แบบนี้ก่อน การดองกระพุนเนี่ยที่บ้านช่างณเดชน์จะใช้เปลือกไม้นะครับ เปลือกไม้ที่เราจะใช้เนี่ยเขาเรียกว่าเปลือกไม้อินทรีย์ครับผม ต้นใหญ่ๆแบบนี้แหละเนี่ยเราจะเลาะเอาเปลือกที่อยู่ตรงโคนๆเนี่ยครับ ภาษาพื้นบ้านเขาเรียกว่า เสียบครับ เสียบไม้อินทรีย์ ช่างณเดชน์มาถากไว้แล้วนะนี่ เราจะใช้เปลือกมันในการดองครับ เราก็ลอกเอาเป็นแผ่นๆเลยเนี่ยเห็นไหม นี่ ลอกให้เห็นเนื้อในเลยแบบนี้แล้วเดี๋ยวเขาก็จะ สร้างเปลือกขึ้นมาปิดอีกทีหลังนะครับ เราจะลอกแบบไม่ให้รอบต้นน่ะถ้าลอกรอบต้นเลยเขาจะตายครับ น้ำเลี้ยงจะขึ้นไปเลี้ยงต้นเลี้ยงใบไม่ได้ เราจะตัดเอาเป็นช่องๆไปแบบนี้ เปลือกเขามีความหนานะ นี่ เนี่ย เก็บเปลือกไปแล้วเดี๋ยวเอาไปทุบครับ เซาะเอาไปตามร่องเปลือก นี่ จากนั้นก็ลอกเอาเลยครับ เนี่ย นี่เห็นไหม ได้แล้วครับ เอาไม่เยอะครับเพราะว่าเราไม่ได้เอาแมงกะพรุนมามาก เท่านี้ก็น่าจะพอแล้วนะ สองเปลือกครับ อ่ะ จากนั้นก็กลับไปบ้านไปหาคุณยายครับ หลังจากเราได้เปลือกไม้อินทรีย์มาแล้วเนี่ยเราก็จะมาสู่ขั้นตอนการ ทุบให้ละเอียดละเอียดนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ ไอตัวที่เราทุบเนี่ย เอาไปเคล้าดองกับแมงกะพรุน นี่เราก็จะได้ เป็นเปลือกไม้แดงๆแบบนี้ครับเนี่ย เนี่ยแหละเราจะใช้ในการดอง อ่ะ หลังจากทุบเสียบได้แล้วเนี่ยจากนั้นมาเริ่มดองกันนะยาย
จ้า
อ่ะเริ่มจากเอาเสียบลองก้นถังเนาะ
จ้า
แล้วก็ เอาแมงกะพรุนวาง เราจะใส่เป็นชั้นๆนะยายนะ
จ้า
โรยเสียบแล้วก็วางแมงกะพรุนแล้วก็ โรยเสียบนะยาย
จ้า
อืม ทำเป็นชั้นๆครับ สมัยนี้เนี่ยเขามีดองเกลือใช่ไหมยาย
จ้ะ
ดองเกลือเนี่ยมันจะสีออกขาวๆขุ่นๆเนาะ
จ้ะ
แต่ดองเสียบโบราณแบบนี้เนี่ย อ่าน้ำจากฝาดเนี่ยมันจะออกทำให้แมงกะพรุนเราออกเป็นสีแดงๆนะยาย
จ้ะ
วิธีการดองแบบโบราณครับแบบนี้นี่ สมัยใหม่ที่นิยมกินกัน ตามตลาดจะเป็นดองเกลือครับ ใครอยากดองโบราณก็ทำตามคุณยายเลย ใช้แต่เสียบอย่างเดียวใช่ไหมยาย
จ้ะ
ไม่ใช้เกลือเนาะ
ใช้เกลือจ้ะ
อ่า ชั้นสุดท้ายพอเราใส่แมงกะพรุนแล้วก็เอาเสียบโรยไปแล้วเนี่ย จากนั้นเราก็จะเติมน้ำให้ท่วมตัวแมงกะพรุนนะครับ แล้วเราก็จะตั้งทิ้งไว้แบบนี้เนาะ เราจะดองทิ้งไว้ทั้งหมดสามวันนะครับ แล้วเดี๋ยว หลังจากสามวันแล้วเรามาดูกันว่ารูปร่างหน้าตาสีสันจะเป็นยังไงครับ ผ่านไปสามวันแล้วนะยาย มาดูกันหน่อยครับ ดูนะทุกคน น้ำแดงแป๊ดเลยครับ น้ำ เปลือกอินทรีนะ นี่ แมงกะพรุนของเราก็ได้แล้วครับ เห็นไหมทุกคน จากตัวหนาๆอ้วนๆ พอเรามาดองแล้วเนี่ย เหลือตัวแบนๆครับ <laughs> แล้วก็ ตัวนี้เขาเรียกไอตัว หมวกมัน ไอตัวนี้เขาเรียกตัว ทางมันทางเรียกเรียกอกมันครับ หรือตีนมันนี่ แบบนี้กินได้แล้วนะ เราก็จะเอาอันนี้ครับขึ้นมาล้าง ล้างทำความสะอาด แล้วก็ จะได้มาเป็นแบบนี้นะครับ นี่ สีมันก็จะออกแดงๆเรื่อยๆนะทุกคน แมงกะพรุนครับ แบบนี้ถือว่าเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์เนาะ ดูครับแต่ละตัว ถ้าที่เขาขายกันส่วนใหญ่ก็ใช้ดองกับแมงกะพรุนลอดช่องนะครับ ตัวมันจะใหญ่กว่านี้เยอะ อย่างบางตัวเนี่ยเท่ากับถ้วยเนี่ยครับ ใหญ่มาก แมงกะพรุนลอดช่องนะ แต่ว่า อ่ารอบนี้ช่างเดชเสนอวิธีดองด้วยแมงกะพรุนถ้วยครับ ตัวมันก็จะเล็กๆประมาณถ้วยอย่างนี้เนี่ย อ่ะแบบนี้นี่ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยแมงกะพรุนดองเราจะกินกับน้ำจิ้มถั่วตัดนะครับ เดี๋ยวเราไปทำน้ำจิ้มกัน วัตถุดิบในการทำน้ำจิ้มเนี่ยตัวสำคัญเลยก็คือตัวนี้ครับ บ้านช่างณเดชน์เรียกว่า ถั่วตัดนะหลายๆพื้นที่อาจเรียกไม่เหมือนกันนะครับ บ้านไหนเรียกว่าอะไรก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยเนาะ บ้านช่างณเดชน์เรียกถั่วตัดครับ เราจะใส่ครกแล้วทำไงยาย
ตำ
อ่ะตำก่อนนะ นี่ คลิปนี้เสนอวิธีการของ สุดยอดภูมิปัญญาพื้นบ้านนะครับ ในการ ถนอมอาหารนะ ดองแมงกะพรุนด้วยเปลือกไม้ครับ ถนอมอาหารไว้กินด้วย เปลือกของต้นไม้นะ ทุกคนจะได้เห็นนะครับ วิถีคนโบราณของทางตราดนะตำถั่วตัดให้แหลกละเอียดแบบนี้นะครับ จากนั้นยายทำไงต่อ
ใส่พริกกระเทียมจ้ะ
พริกกับกระเทียมนะ
จ้ะ
อ่า พริกสดกับกระเทียมเอามาตำนะครับ อันนี้ก็เป็นสุดยอดภูมิปัญญาของคุณยายอีกหนึ่งอย่างนะครับ ยายทำเครื่องอะไร เครื่องกันพริกกระเด็นเนาะ
จ้ะ
เอาถุงมาสวมสากครับ <laughs> เดี๋ยวมันจะกระเด็นเข้าตาใช่ไหมยาย
ใส่กระเด็นใส่นะ จ้ะ
อ่าเดี๋ยวดูครับ คุณยายเฉยจัดแล้ว อ่า พอตำพริกกับกระเทียมแหลกเนี่ย ก็เอาตัว ถั่วตัดที่เราตำเนี่ยมาโขลกรวมกันอีกทีนะยาย
จ้ะ
จากนั้นก็เริ่มขั้นตอนปรุงรสเนาะ บีบมะนาว
จ้ะ
ใส่ผงชูรสน้ำตาลน้ำปลาครับ แค่นี้แหละ ไม่ยากใช่ไหมยาย
จ้ะ
ปรุงรสตามชอบครับ แหม่สีสันน่ากินครับผม แบบนี้ได้แล้วใช่ไหมยาย
ได้แล้วจ้ะ
ได้แล้วตักใส่ถ้วยครับ ขอดครกมาแล้วนะยาย อือหือ
จ้ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แมงกะพรุนดองกับน้ำจิ้มถั่วตัดครับผม นี่ มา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 ลองชิมกันครับ ได้เวลานะยาย แม่เมนูนี้นี่ คนที่อยู่ทะเลนี่รู้จักแน่นอนนะยายเนาะ
จ้ะ
แมงกะพรุนดองกับน้ำจิ้มถั่วตัดครับ เป็นไง
อร่อยจ้ะ
ใช้ได้ไหม
ได้จ้ะ
เยี่ยมไหม
เดี๋ยว
<laughs> ขอลองสักหน่อยครับนี่ ลักษณะตัวนะยาย อันนี้เขาเรียกแมงกะพรุนถ้วยเนาะ
จ้ะ
ตัวมันจะไม่โตครับ อ่ะ จัดหนวดเลยนี่ น้ำจิ้ม หนักๆครับ นี่ มาทุกคน อืม อือหือน้ำจิ้มยาย เผ็ดจี๊ดเลยครับ แต่มันจะมีความหวานความมันของถั่วตัดเนาะ
จ้ะ
อืม อร่อยครับ อืม ก็เดี๋ยวกินข้าวกันที่ผ่านนะยาย
จ้ะ
วันนี้เนี่ย นำเสนอคลิปที่เป็นภูมิปัญญาพื้นถิ่นนะยายเนาะ
จ้ะ
กับวิถีคนทะเลนะครับ กับการดองกระพุน ประเภทที่เขาดองสมัยใหม่เขาดองเกลือมันก็จะเค็มๆนะยาย
จ้ะ
แต่เราดองกับเปลือกไม้เปลือกอินทรีย์เนี่ย มันจะจืดๆฝาดๆเนาะ
จ้ะ
มันก็ได้อารมณ์ความเป็นพื้นบ้านของการทำแมงกะพรุนดองกินเนาะ แล้วก็วิถีของการถนอมอาหารของคนทางบ้านเรานะยาย
จ้ะ
ถ้าใครชอบที่ให้ช่างณเดชน์สาธิตวิถีแบบวิธีการพื้นบ้านแบบนี้อีกเนี่ย กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะยาย
จ้ะ
แล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ คลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ
จ้ะ สวัสดีจ้ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บาย